ที่คุ้มสวายตรงนี้ในหมู่13เพื่อให้เกิดสิริมงคลนาเพื่อให้เกิดสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองทุกทุกคนทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมบวงสวงถวายแต่องค์ปู่ท่านในวันนี้สาธุสาธุพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิ หาประสิทธิโอมคุรุเทวะข้าพเจ้าขอโยกโอนชุลียินดีเขารพคำนับนกบน้อมครูผู้เท่าแต่กนเก่าและปัจจุบันครูเ,เลขครูยันครูและครูยาขออันเชินท่านสเสด็จลงมาอ้อยเมีเยนแตใส่ไดศเมียนเตใส่กนไดจำเริญอ้อยโกนเจ้ามันรับเถรับ ปวดรับปร,ปรมาตูเปิงไปกันแน่ายตึกเกียบายตึกเกียบายตึกเกีย,กย,กยน้ำเคลียอ่ออายวนลู่มา,มาซีดให่มาเอออ่าอ่านันลูเออนอ้อยแมวบองโอนโขนเจ้าเอ้ยโอ้ยเมียนเต้ความเจริญ អ mi ok, nah, ើយមានប្រមានមានແကြ้วកងអើយមានស័ក្តិដែរស័ក្តិដែរเจริญមានសហយោเฮ้ยផងฉลองฉลองបោះอ่าចូលเปียចូលสแมงอ่าព្រោះចុះហើយអឺនិទ្ធិເຖີນຸຍານហ៎តាមតເອີ້ເອີเนาะຝាងពូនទូនເຈົ້າຫນຸຍຫນ້າຫນ້າໄປບໍ່ มีเนาะมีมีเนาะอ่าเนาะเด้อเจริญเด้อเครือมัจฉาไกลต้องอ้อจึงหลายบ้านฮุกจำเนาะจำไหนโกนเจ้าเตรียมตุออยอาทําไมเจ้ยาทําไมเจ้อดทําไมเจ้กระเธอบ่นเจียคือเจียเธอเจียมีนสัจจะใดเสาะเจียมีนพาลเจริญเจีย ជាតំអោជាជាជាបាយទិចជាเด้ออ่าប្រជោហើយស្តាប់เด้อស្តាប់ណាស្តាប់ណៃอ่าគូនចៅប្រុសស្រីតំអោទាំងឡាយនងបានចលូស៊ូឆ្លងឲ្យពូសួងនេះបានយัวមៀផលកសលបននួយគូនចៅอ่าប្រជោកសនក្រៀមចាក់ក្រៀមក្រឡំណើ อ่าสีสีศรีมงคลทําบ้านคาวบ้านลุงบัวอะไรซินี่ uh, si, si, <laughs> รีมงคลใจงายในงายที่ริมรอสัตรรอเกียจะเมียเมียอาตุดไทสีสวัสดีลาภูนะโมพรายะ ขอดีชาติจูงคูทำโมสังคูคอยโมปกองทองไทยไม่เอาจิ้มลายบ้านหมูออ๋อนะคุณจเอ้ยอ้อยน้ำกะนี้ย ตั้งจต่เยนเลียะรีก็ดว่าาผู้ใดโอ้ยสองสามเทีรยงเต็งร้องเน ที <łość> ่จะขึ้นองโอ้ยโอ้ยมีนนิมิตไมอ